รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการ Show เหนือนะครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเรื่องราวที่ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของศิลปะการต่อสู้ ไม่ใช่แม่ไม้มวยไทยครับแต่เป็นการฟันดาบกระบี่กระบองนั่นเอง ผมจะพาทุกคนนะครับไปพูดคุยกับชมรมสองแควรณยุทธครับซึ่งเขาเนี่ยรอเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือที่พระราชวังจันทร์นะครับเรื่องราวในวันนี้น่าสนใจมากๆจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ที่จะมาพูดคุยนะครับรวมไปถึงความเป็นมาและจะพาคุณผู้ชมครับมาทำความรู้จักกับชมรมสองแควรณยุทธในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกของเราเป็นชมรมที่มีการอนุรักษ์สืบสานศิลปะ เกี่ยวกับการต่อสู้หรือว่าการฟันดาบแบบนี้นะครับนั่นก็คือพี่อ้วนเองอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อ้วนคือผู้ที่ก่อตั้งชมรมเลย นอกเหนือจากนั้นเรามีแบบว่าการเข้าไปเขาเรียกว่าสืบสานศิลปะกับส่วนไหนบ้างเดี๋ยวเชิญเลยครับ แนะนำสักนิดนึง
ครับผมครับสวัสดีครับผมนายอธิพันธ์บุญชุมนะฮะ เป็นนักดาบชั้นโทของสำนักดาบเพชรพุทธไทยตำรับมาตรฐานของพ่อครูสมัยเมสมานนะฮะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นครูจากท่านครูพิริยะนามปรักษานะฮะสำหรับ
อืม
การก่อตั้งชมรมสองแควรณยุทธ์นะฮะเกิดจาก
ครับ อืม
เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มคนที่มีจิตใจมีใจรักในด้านศิลปะการต่อสู้
ครับผม
ซึ่งเราเป็นคนไทยเราก็จะมีศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบของไทยของเราอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
การก่อตั้งก็เริ่มจากผมแล้วก็จากน้องกลุ่มเล็กๆก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเราต้องการพื้นที่ที่จะ
อือฮึ
ฝึกฝน
ครับ
ศิลปะ เราก็ใช้พื้นที่บริเวณส่วนกลางเมืองนะฮะเข้ามาทำการฝึกซ้อมกันทุกช่วงเย็นตอนประมาณหัวค่ำจนถึง3
อืม ครับ ครับ
ทุ่มนะฮะ
ครับผม
ครับ
ก็แสดงว่าเป็นการนัดหมายจากคนที่มีความชื่นชอบแบบเดียวกัน
ครับผม
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยการที่เราเองนะฮะจะชื่นชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย ด้วยช่วงอายุช่วงวัยแฟชั่นต่างๆมันก็กล่อมเกลาให้เราหรือว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยบางทีก็หันไปสนใจกับศิลปวัฒนธรรมอื่นๆเราทำยังไงให้พวกเขาเนี่ยมาชื่นชอบในสิ่งเดียวแบบนี้อะครับ
คือในรูปแบบของวิชาดาบเนี่ยแต่ก่อนเคยบรรจุอยู่ในหลักสูตรของ กระทรวงศึกษาธิการอยู่แล้วแต่เนื่องจากบริบทหลากหลายเนื่องจากครูที่
ครับ
ทำการสอนอาจจะ มีความรู้
อือฮึ
ไม่มากพอหรือช่วงเวลาไม่มากพอหรือการดึงดูดความสนใจของเด็กมีไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ ถ่ายทอดออกไปในลักษณะที่ไม่เป็นที่ดึงดูด
แต่ด้วยความที่ศิลปะการต่อสู้แบบนี้ในปัจจุบันนี้มันได้รับความสนใจและอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมในเรื่องของการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Soft Power การต่อสู้ต่างๆที่เป็น F-Fighting ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตามภาพยนตร์ต่างๆถือว่ามีส่วนสำคัญไหมครับในเรื่องของการทำให้แฟชั่นมันเกิดการเลียนแบบและทำให้เด็กๆรู้สึกหันกลับมารักในศิลปวัฒนธรรมไทยครับ
มีส่วนสนใจในเรื่องของการดึงดูดเข้ามาหลังจากที่เด็กเขาดึงดูดเข้ามาเนี่ยก็คือโจทย์จะทำอย่างไรให้เขาได้ซึมซับคุณค่าของตรงนั้น
อืม ครับ อืม
ต่อไปเพราะในรูปแบบของวิชากระบี่กระบองอย่างที่ผมพูดว่าเราเคยเรียนบาส
อืม ครับ
บางคนไม่ชอบบาสบางคนเรียนตะกร้อบางคนไม่ชอบเรียนตะกร้อ
ครับผม อืม ครับ
คือมันก็เหมือนกันนะบางคนเรียนกระบี่กระบองบางคนก็ไม่ชอบกระบี่กระบอง
อืม
แต่เนื่องด้วยวิชากระบี่กระบองมันคือรากเหง้าของเรา
ครับ
รูปแบบของภาพยนตร์รูปแบบของสื่อต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนั่นคือรูปแบบของการแสดงแต่จริงๆแล้วเนี่ยในรูปแบบของวิชากระบี่กระบองยังมีคุณธรรมมีคุณธรรมจริยธรรมมีประวัติศาสตร์หล่อหลอมความกตัญญูกตเว
อืม ครับ อืม ครับ
ทีด้วยการไหว้ครูมีประวัติศาสตร์
อืม
ที่ยาวนานของชนชาติไทยอยู่ในนั้น
เมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วถึงเรื่องเกี่ยวกับชมรมนะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันกับตัวพี่อ้วนเองก่อนเลยนะครับตัวพี่อ้วนเองเนี่ยปกติแล้วทำอาชีพอะไรเห็นว่าหลายๆคนก็เรียกว่าครูอ้วนด้วย
ครับ ครับ ผมเปิดโรงเรียนสอนพิเศษนะฮะ เป็นติวเตอร์นะฮะสอนวิชาฟิสิกส์และก็วิชาคณิตศาสตร์ อยู่ที่พิษณุโลกมาเป็นเวลาเกือบ 20 ปีแล้ว แต่ด้วยที่เราชอบและใจรัก เราฝึกฝน
ครับ อืม
กับสิ่งที่เราเรียนมาด้วยวิชาฟิสิกส์
อืม
ทำให้เรายิ่งเรียนรู้เราก็ยิ่งรู้ว่า คุณค่าที่บรรพชนเขาสั่งสมมาเนี่ยเราสามารถอธิบายด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ยิ่งตระหนักรู้ยิ่งรู้คุณค่า
อืม
ของวิชาเนี่ยก็จะบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นวิชาสังคมศาสตร์
อ๋อ ครับ
วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์คุณธรรมจริยธรรม
อืม ทั้งหมดเลยคือความรู้ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเลยฮะ ใช่ครับ
แน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงจะได้ติดตามนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับการร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมนะครับที่เป็นของคู่ เมืองไทยของเราบรรพบุรุษทุกคนก็ภูมิใจกับศิลปะการต่อสู้นะครับฟันดาบแบบนี้ วันนี้เองเนี่ยเห็นว่าพี่อ้วนก็มีการเขาเรียกว่าสืบสานไปยังเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยเป็นที่ไหนยังไงฮะพี่อ้วนครับ
ครับ ของผมก็ผมมี ที่อยู่อาศัยพักอาศัยแล้วก็เปิดเป็นสถานที่
ครับ
สอนหนังสือด้วย
อืม
รวมทั้งสถานที่นั้นก็เป็นสถานที่ที่รวมพลหรือรวมคนน้องๆ
ครับอืม
ที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเราก็
ครับ อืม
อาจจะมีงานฝีมือหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ อืม
เด็กๆในชมรมก็จะรวบรวมกัน
ครับ ทำที่นี่เป็นบ้านของพี่อ้วนเองแล้วก็อีกหนึ่ง part เห็นว่าจะต้องไปสอนที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งด้วยเกี่ยวกับเรื่องของคาบชุมนุมด้วยใช่ไหมครับ
ทำที่นี่ด้วยกัน ครับเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย ครับ ใช่ใช่ครับได้รับความกรุณาจากท่านผอ.โรงเรียนพุทธชินราช
อืม ครับ อืม
จัดตั้งเป็นชุมนุมกระบี่กระบองของโรงเรียนซึ่งก็
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้โอกา
ครับ
สที่ผมจะไปสอนในวิชากระบี่กระบองกับเด็กนักเรียน
อืม ครับ เดี๋ยววันนี้ขอติดตามพี่อ้วนไปดูเลยละกันไปที่บ้านก่อนที่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนเนี่ยก็มารวมร่วมกันนะร่วมพูดคุยเป็นพี่เป็นน้องเป็นชมรมอยู่ที่นั่นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปที่บ้านพี่อ้วนเนี่ยเดี๋ยวให้พี่อ้วนโชว์ศิลปะการต่อสู้กันสักนิดนึงก่อนนะครับและเดี๋ยวเราไปพบกันที่บ้านเลยครับ
ครับผมครับ
น้อมสิบนิ้วบังคม พนมกราบ พระพุทธชินราชงามเด่น เป็นมิ่ง ควัน พระนเรศวร มหาราช องค์ราชัน สถิตมัน รวมหทัย ใจสองแคว
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราก็พาคุณผู้ชมนะครับมาที่บ้านของพี่อ้วนแล้วนะครับแน่นอนว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็นที่ที่สมาชิกชมรมก็จะเข้ามาทำกิจกรรมกันที่นี่ ด้านหลังของเรานี่คืออะไรครับพี่อ้วนครับ
อันนี้ก็คือในรูปแบบของวิชากระบี่กระบองเราจะยึดหลักของ วิชากระบี่กระบองของท่านอาจารย์นาคเทพหัสดินณอยุธยา
โอ้ท่านนี้เลยนะครับ
ใช่ครับเป็นบิดาแห่งวิชากระบี่กระบองไทยก็จะยึดหลักหนังสือเล่มนี้แล้วก็หนังสือของอาจารย์ฟองส่วนท่านนี้ก็คือ
ครับ อืม
พ่อครูสมัยเมสมาน
ครับ
ผู้ก่อตั้งสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ซึ่งผมเป็นสายนี้ก็คือใช้ในรูปแบบนี้ในการสอนชมรมด้วยเช่นกัน
ครับผม
ครับผมหลักการ
แสดงว่าในเรื่องของศาสตร์ต่างๆเนี่ยพี่อ้วนเองก็มีการได้รับการอบรมมีการฝึกฝนกันมาก่อนที่จะมาถ่ายทอดให้กับเยาวชนคนที่สนใจทั้งหมดเลยแต่ว่าในเรื่องของพ็อปต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
ได้ข่าวว่าเราทำเองด้วย
ใช่ครับก็เป็นฝีมือของพวกเด็กๆน้องๆในชมรมนะฮะอย่างเช่นเกราะเสนากุฎ
อืม ครับ อ๋ออันนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับ
ใช่ครับสำหรับ ใช้ในการแสดงใช้ในการ
นี่เลย
รำหรือสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เพราะว่าอย่างลายเสนากุฎลายสิงห์นี่ก็
อืม
นำล้อแบบมาจาก
ครับ
ใน ประตูวังฮะ
ครับ อืมพี่อ้วนครับอย่างนี้เนี่ยในเรื่องของลวดลายเนี่ยมันมีคำว่าผิดว่าถูกไหมหรือว่าในเรื่องของการประยุกต์สามารถทำได้ยังไงบ้างครับ
เราสามารถหาดูได้ จริงๆแล้วพื้นฐานเราจำเป็นต้องเรียนเหมือนอย่างวิชากระบี่กระบองเราต้องเรียนพื้นฐาน
อืม ครับ
ประยุกต์ได้ไหมถ้าเราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
เราจะประยุกต์จะทำก็คือถูกจังหวะจากคนของสิ่งที่เราเริ่มต้นมา
อ่า ก็อยู่ในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกที่ควรก่อนที่มันจะแบบแตกลายออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ลายใช่ครับลายมีการแตกยอดแตกแขนงของลายก็จะอยู่ในจังหวะของลวดลายเหมือนกันอย่างกระบี่กระบองถ้าเราเป็นกระบี่กระบองสัญชาติไทยเราสามารถที่จะทำให้มันเจริญงอกงามหรือวิวัฒนาการในสิ่งที่ต่างๆได้เลย
อ่า ครับ ครับผม อืม ครับ
จะทำยังไงก็ยังทำอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องเพราะรากเราถูกต้องมาอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับผมปกติแล้วครับพี่อ้วนสมาชิกของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนกับชมรมสองแควรณยุทธครับ
อยู่ที่40กว่าคน
เยอะมากนะฮะปกติแล้วเราเนี่ยใช้เวลากันนอกเหนือจากที่นี่นะที่ร่วมมาพูดคุยทำกิจกรรม
เยอะฮะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ทำ prop ต่างๆแล้วเนี่ยเราไปซ้อมกันที่ไหนครับ
ครับผม ซ้อมที่บริเวณสี่แยกกลางเมืองเลยฮะหาง่ายสี่แยกกลางเมืองเป็นสถานีตำรวจเก่าตรงข้ามกับพระบรมรูปเจ้าพระยาจักรี
อืม ครับผม
ตรงนั้นก็คือซ้อมกันอยู่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เป็นช่วงไหนครับเวลาที่เราซ้อมกั่น
ช วงประมาณ1 ทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
1 ทุ่มจนถึง3 ทุ่มก็19 นาฬิกาถึง21 นาฬิกา
ครับอย่างนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เราเริ่มฝึกฝนสำหรับน้องๆเองถ้าสมมติว่ามีความสนใจอยากจะเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนการสอนของเรามันเริ่มตั้งแต่ยังไงครับตั้งแต่การไหว้ครูหรือว่าไล่ไปเป็น
ครับผม
step ยังไงบ้างครับ
จริงๆตำราของวิชาดาบเนี่ย
อืม
ครูบาอาจารย์บอกว่าสอนคนก่อนสอนวิชา
ครับอืม
หนึ่งเลยคือคนที่อยากจะเข้ามาศึกษานี่คือผู้ที่สนใจ
ครับ อืม
ในเมื่อเขาสนใจก็ให้เขามารับรู้เรียนรู้เราก็จะสอนก่อนว่าสิ่งต่างๆเนี่ยสิ่งที่ดีสิ่งดีงามที่ในรูปแบบประเพณีเป็นอย่างไรเพราะว่านักดาบถ้าถืออาวุธไว้แล้วแต่ไม่มีคุณธรรมหรือจริยธรรมมันก็ไม่ต่างอะไรจากโจร
ครับ อืม ครับ อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่เป็นในส่วนของครูบาอาจารย์ต่างๆที่เขาก็สั่งสอนกันมานะครับ
ครับ
ภาพยนตร์ละครทุกอย่างอะไรที่มันถูกที่ควรก็ควรที่จะอยู่ในพื้นฐานของจริยธรรม
ครับ ใช่ครับ
คุณธรรมอืม
สังเกตว่านักดาบไม่ใช่นักเลงนักดาบจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมมีความสง่างามในรูปแบบของนักดาบ
ครับ อืม ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะฝึกฝนไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเราดาบไทยแต่งตัวเป็นไทยแต่เราไม่สามารถบอกความเป็นไทยองค์ความรู้ที่มันมีความงามอยู่ข้างในนั้นได้มันก็เปล่าประโยชน์
อืม ครับ อืม ครับ ครับผมพี่อ้นครับวันนี้เนี่ยเห็นว่าจะไปสอนกันด้วยที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ที่นี่เขาก็มีการเปิดโอกาสให้กับน้องๆหนูๆเองเนี่ย ได้มาลองฝึก
ใช่ครับ
กับความสนใจเฉพาะทางถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเปิดเป็นชุมนุมฮะเป็นคาบชุมนุมเบื้องต้นก็เป็นได้รับโอกาสจากท่านผอ.เปิดให้
อืม ครับ อืม
น้องๆที่มีความสนใจได้เรียนรู้ร่วมกัน
ครับ อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับตามเราทั้งสองคนเนี่ยไปที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยากันเลยนะครับเพราะที่นี่เนี่ยตอนนี้น้องๆน่าจะเตรียมความพร้อมแล้วแล้วก็คุณครูอยู่กับเราตรงนี้จะได้เข้าไปสอนกันพอดีนะครับแล้วไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เกี่ยวกับเรื่องนโยบายนี้โดยเฉพาะปัจจุบันนี้กระทรวงศึกษาธิการเองเน้นทางด้านประวัติศาสตร์ ซึ่งเราจะบอกจริงๆว่า ภาพรวมของประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลย ซึ่งจะรวมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรา นะทางโรงเรียนพุทธชินราชเองเราก็ตอบสนอง นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เราก็จะส่งเสริมลูกๆทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้เห็นกันคือการรำกระบี่กระบองนะครับก็คือ1ซอฟต์พาวเวอร์คือการ fighting นะครับนักเรียนได้มีโอกาส ได้แสดงออกถึงความสนใจความสามารถ เราก็ได้ต้องขอบคุณทางวิทยากรเพราะว่าเราได้วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาฝึกสอนให้ลูกๆของเราทุกคนคือทางโรงเรียนพิชิตราชเองเรามีชุมนุม นี่คือ จัดตั้งขึ้นมาตามความถนัดความสนใจของลูกๆทุกคนเลยงั้นลูกมีความสนใจด้าน กีฬากระบี่กระบอง นะครับเราก็ส่งเสริมเป็นชุมนุมให้เขาเมื่อจัดอย่างนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บมันจะอยู่คู่โรงเรียนของเราเกือบตลอดไปเป็นการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องนะครับ
และด้านหลังของเราครับคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนในคาบวิชาชุมนุมนะครับและเขาก็เลือกเรียนกับการฟันดาบหรือว่ากระบี่กระบอง
ครับ ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับกับการที่เราเองเนี่ยได้เข้ามาสอนน้องๆที่ถือว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีจิตสำนึกแล้วก็รักในสิ่งที่พวกเรารักกันด้วย
ครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผอ.และก็ท่านอาจารย์ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ยังเล็งเห็นถึงความสำคัญรู้สึกดีใจมากๆครับที่น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มาเห็นคุณค่าเพราะว่าเราเคยเห็นว่าคำถามว่ากระบี่กระบองเรียนไปเพื่อทำไมเรียนไปเพื่ออะไรใช้งานจริงได้หรือไม่จริงๆแล้วองค์ความรู้พวกเนี้ย มีเราไม่ได้ใช้ดีกว่าใช้เราไม่ได้มี
ครับผม
ใช่ครับก็คือเหมือนลักษณะเราว่ายน้ำเนี่ยเราฝึกว่ายน้ำทักษะของการว่ายน้ำ
อืม ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าครั้งหนึ่งเราตกน้ำใช้ตอนไหนแต่เมื่อถึงเวลาคับขันเวลาที่เราใช้ครั้งหนึ่งหนึ่งครั้งที่เรานำตัวเราเองออกจากที่อันตรายหรือทำให้ตัวเองรักษาชีวิตได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วดังนั้นเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ที่เขาฝึกฝนเนี่ยนอกจากได้ทักษะแล้วเนี่ยเขาก็ยังเกิดภาวะผู้นำยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ
เราจะได้ใช้ตอนไหนอืม ครับ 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 ครับผมเสียงตอบรับจากน้องๆเองว่า เขามีความรู้สึกยังไงมีความชื่นชอบยังไงเขาได้สะท้อนมาถึงตัวพี่อ้วนบ้างหรือเปล่าครับ
ก่อนที่เขาจะเสียงตอบรับก่อนที่เขาจะบอกมา
อืม
คือชุมนุมนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนจัดตั้งขึ้นมา
ครับ
ก็เป็นการเปิดให้นักเรียนได้ลงสมัครออนไลน์
ครับ
เต็มตั้งแต่ก่อน 8 โมงก่อนโรงเรียนเข้าเรียนซึ่งเป็นการตอบรับที่ดีมากๆสำหรับครั้งแรก
อืม ครับผม อืม ครับ
ของน้องๆซึ่งน้องๆนี่ก็จะเป็นนักเรียนในม.ต้น
อือฮึ
เรา วิชาแบบนี้เป็นวิชาเปรียบเหมือนของร้อน
ครับ
วิชาต่อสู้เราจำเป็นต้องนำของเย็นซึ่งเป็นคือสิ่งของเย็นก็คือคุณธรรมจริยธรรมมารยาทอันดีงาม
ครับ
เวลาน้องเขาอยู่ในวินัยตรงนี้แล้วพฤติกรรมอันเป็นพฤติกรรมด้านลบก็จะหมดไปเลยดังนั้นนอกจากเสียงตอบรับของน้องๆที่เขาเห็
อืม เออ ครับ
นตัวอย่างจากเราจากครูจากพี่ๆแล้วเนี่ยเสียงตอบรับของผู้ปกครองก็เป็นในทางที่ดีมากๆ
อื ม คือแสดงว่ามันก็มีในเรื่องของการเรียนการสอนมีการขัดเกลาให้น้องๆอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีงามด้วยเพราะแน่นอนว่าตัวพี่อ้วนเองก็มีการไปฝึกฝนก็ต้องได้รับสิ่งเหล่านี้มาเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวพี่อ้วนเองคิดว่าการที่เราทำอย่างนี้การที่เรานำศิลปวัฒนธรรมต่อยอดให้กับคนรุ่นหลังๆแบบนี้มันจะอยู่คู่กับเราไปอีกเนิ่นนานขนาดไหนครับ
วิชานี้เป็นวิชาที่มีค่าถ้าเป็นไม่ใช่วิชาที่ใช้ได้จริงหรือวิชาที่ไม่ดีก็จะไม่ได้ตกทอดหรือว่านำมาปกบ้านป้องเมืองขนาดนี้แต่สิ่งที่มันอยู่ลึกๆอยู่ในนั้นนอกจากวิชาการต่อสู้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมบอกไปนั้นคือประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับตรงนั้นได้
อืม ครับ ครับผม
ผมคิดว่าในเมื่อเราวางอยู่บนความดีอยู่บน สิ่งที่ถูกต้องมันจะต้องคู่กับสังคมของเราไปนานเท่านานแน่นอนครับ
อือฮึ ครับ ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามพี่อ้วนคือเรื่องของการที่ศิลปะการต่อสู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแม่ไม้มวยไทยศิลปะการลำดับถูกบรรจุไปในเรื่องราวของการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
ในวิชา รู้สึกดีใจมากๆเลยครับอย่างน้อยๆซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นสิ่งเล็กๆแต่
อืม
เชื่อว่ามันมีความยิ่งใหญ่ เหมือนอย่างมวยไทยแรกๆก็เป็นไม่เป็นที่ยอมรับโดยกว้างแต่ด้วยมวยไทยมีนอกจากมีเขี้ยวเล็บยังมีศิลปะเช่นการไหว้ครู
อืม ครับ อืม ครับ
การรำก็เหมือนกัน ดาบก็มีการรำเช่นกัน
อืม
รำถามว่าใช้งานได้มีแค่ยุบชิดยกจ้วงแทงหรือเปล่าจริงๆแล้วพวกเนี้ยถ้าเราได้มาเรียนเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างแฝงอยู่ในท่ารำแม่ไม้ที่จะออกอาวุธการเอาตัวรอดมีหมดเลยฮะ
ครับ อืม อื ม ครับ มีหมดเลยนะฮะสุดท้ายครับพี่อ้วนอยากให้พี่อ้วนเนี่ยฝากละกันฝากไปถึงคุณผู้ชมเองหรือว่าตัวน้องๆที่มีความสนใจอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆรอบๆจังหวัดพิษณุโลกและอยากมาฝึกกับพี่อ้วนติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปศึกษาฝึกฝนเรียนรู้ที่ชมรมสองแควรณยุทธ์นะฮะหรือจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook ชมรมสองแควรณยุทธ์ก็จะเห็นการ ที่เราฝึกซ้อมกันทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่การที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ว่าไม่มีความหมายผมอยากจะเชิญชวนให้น้องๆลองมาฝึกลองมารับลองมารู้สิ่งต่างๆที่สามารถที่จะเก็บไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยจะรู้ว่ากระบี่กระบองให้อะไรมากมายแล้วก็ใช้งานได้จริงใช้ประโยชน์ได้จริง
ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่อ้วนมากๆเลยนะครับที่ร่วมมาพูดคุยแล้วพาผมเนี่ย
ยินดีครับ
ไปดูเขาเรียกว่าตามติดชีวิตของพี่อ้วนเลยเพราะว่านอกเหนือจากสิ่งที่มันออกมาเป็นรูปธรรมนั่นก็คือการแสดงที่เราได้เห็นถึงความสวยงาม เราก็ต้องรู้ไปถึงว่าความเป็นมากว่าจะมาเป็นความสวยงามตรงนี้มันก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะนะครับและตอนนี้นะครับทุกคนก็ร่วมกันที่จะผลักดันให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครหลาย
ใช่ครับ
ๆ คนต่างทึ่งและก็อึ้งในความสามารถของพวกเขานะครับ และนี่ก็คือชมรมสองแควรณยุทธ์ครับคุณผู้ชมครับ ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์จะต้องโชว์เหนืออย่างแน่นอนวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ